ประหยัดเวลาตั้งเยอะ
ผักที่ลูกค้าทานเหลือนี่ครับ
หัดใช้หัวซะบ้าง
ทำไมมีแมลงสาบในชามก๋วยเตี๋ยวฉันเนี่ย
ก็หลอกกินฟรีใช่ไหม
อยากจะอ้วก
แต่นี่มันน้ำประปานะครับ
แล้วใครหน้าไหนอ่ะมันจะไปรู้
เดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยจัดการเอง
สบายจริงเว้ยวิธีเนี่ยประหยัดเวลาตั้งเยอะ
พี่ครับลูกค้าบอกว่าได้ผักน้อยครับขอผักเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
อะไรวะให้ผักน้อยก็บ่น เอาไป
เออพี่ครับนี่ผักที่ลูกค้าทานเหลือนี่ครับ
ก็นี่ผักไงลูกค้าต้องการผักแกหัดใช้หัวซะบ้าง ไม่งั้นจะเอากำไรมาจากไหน
เข้าใจแล้วครับ
เรียกไปเสิร์ฟได้ละเดี๋ยวลูกค้าก็บ่นว่าช้าอีก
ครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อี ทำไมมีแมลงสาบในชามก๋วยเตี๋ยวฉันเนี่ย พ่อค้าพ่อค้าอยู่ไหนอะ
ไหนแมลงสาบอยู่ไหน
ร้านนี้สินะ ที่ลูกค้ามาทานแล้วพากันท้องเสียทุกคน
ก็นี่ไงอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวฉันนี่ไง
อ๋อผมว่าแล้วเชียวร้านของผมเนี่ยเลี้ยงแมลงสาบเพื่อเป็นเหยื่อตกปลา นี่ลูกค้าแอบเอาแมลงสาบของผมเนี่ยมาใส่ในชามเพื่อหลอกกินฟรีใช่ไหม
อะไรนะ
นี่ไงแมลงสาบของผมผมจำได้โต้บวบเลย
อะไรกันทำไมร้านเนี้ยสกปรกแบบนี้ ต่อไปฉันจะไม่มาเหยียบร้านนี้อีก
ผมขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่รบกวนการทานอาหารเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้ำผลไม้มาให้เพื่อเป็นการขอโทษนะครับ
ได้ค่ะ เออคุณคะ ในร้านเนี่ยอาหารไม่สะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในชามก๋วยเตี๋ยวของฉันเนี่ยแมลงสาบตัวโคตรใหญ่เลยนะคะเจ้าของร้านไม่มีความรับผิดชอบ ยังโบยความผิดมาให้ฉันอีกค่ะ นี่คุณไปกินร้านอื่นเถอะค่ะร้านเนี่ยอาหารไม่สะอาด เจ้าของร้านนะนิสัยโคตรแย่ค่ะ
ค่ะ
เออคุณ เชื่อฉันเถอะนะคะอย่าเอาท้องของคุณไปเสี่ยงเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยจัดการเอง
นี่ทำอะไรของแกเนี่ย
ผมกำลังเตรียมน้ำส้มไปปั่นให้ลูกค้าอยู่ครับ
นี่เดี๋ยวฉันทำให้ใช้เครื่องเนี่ยมันกินไฟ
เอะอยากจะอ้วก
ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
เห็นไหมทำแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเปลืองไฟ เราอะต้องประหยัด
ได้ครับ
เราพอมีวิธีจัดการพวกมันได้ไหมคะ
คอยดูแล้วกัน เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการเอง
คั้นเสร็จแล้วอะเอาไปให้ลูกค้าด้วยล่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปซื้อของเข้าร้าน เวลาเนี่ยตลาดใกล้วายละของถูกๆเพียบเลย
ครับ
ลืมบอกไป คั้นเสร็จแล้วอะผสมน้ำด้วยล่ะ
ผสมยังไงล่ะครับ
แกนี่ต้องให้บอกอยู่เลยเลย ดูแล้วนำไปใช้ แค่เนี้ยง่ายๆ
แต่นี่มันน้ำประปานะครับ ถ้าเขากินแล้วรู้ว่าเป็นน้ำประปา เราจะทำยังไงดีครับ
แกไม่บอกฉันไม่บอกแล้วใครหน้าไหนอ่ะมันจะไปรู้
ครับ
เดี๋ยวฉันมา
ได้ครับ
แบบนี้สิ ประหยัดไปตั้งเยอะ กำไรดี ดูสิ วันนี้ที่ถังขยะมีอะไรบ้าง เอาผักไปหน่อยดีกว่า
โห ลูกพี่นี่ฉลาดมากเลยนะครับ
แน่นอนอยู่ละระดับฉันละ
สวัสดีค่ะ คุณใช่เจ้าของร้านอาหารที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ฉันเองเจ้าของร้านมีอะไรไหม
ฉันชื่อดานะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารในโรงแรม ฉันได้ข่าวมาว่าร้านอาหารของคุณเนี่ยอร่อย แล้วก็ได้คะแนนห้าดาวทั้งนั้น ฉันก็เลยอยากจะเอาอาหารของคุณเนี่ยไปขายในโรงแรมอะค่ะ ก็เลยแวะเข้ามาสอบถามดู
ไม่มีปัญหาเลยครับว่าแต่ไปตอนนี้เลยไหมครับ เราสองคนไปคุยกันที่ไหนดีครับ
ที่โรงแรมของฉันนะคะ เดี๋ยวคุณตามฉันมานะคะ
ได้ครับได้ครับ นี่ฉันฝากร้านด้วยล่ะ
ได้เลยครับลูกพี่
สรุปแล้วคุณดาจะจ้างผมเท่าไหร่ล่ะครับ
ฉันว่าเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่านะคะ เรามาทานอาหารกันก่อนดีไหมคะ
ดีเลยครับ ผมอ่ะไม่เคยมาทานอาหารที่โรงแรมหรูขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยครั้งแรกของผมเลย ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ
เชิญค่ะ
อืม อร่อย อืมนี่ก็อร่อย เอ้ย นี่คุณเล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ยโรงแรมก็ออกจะหรูทำไมทำอาหารช่วยขนาดเนี้ย
เอ่อ ถ้าฉันจะบอกคุณพร้อมว่าอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะทั้งหมดนี้เนี่ย ฉันสั่งมาจากร้านของคุณพร้อม คุณพร้อมจะว่ายังไงคะ
ไม่จริง
จะสั่งทุกเมนูในร้านเลยเหรอครับ ให้ไปส่งที่โรงแรม โอเคครับได้เลยครับ ผมจะทำให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบไปส่งเลยนะครับ เอาผักที่เหลือมาผัด กำไรเห็นเห็น
ผมไม่สนว่าอาหารเนี่ยมาจากไหนแต่สิ่งที่คุณทำคือพยายามทำร้ายร่างกายของผมได้ผมจะฟ้องคุณให้ถึงที่สุด
แล้วดีคุณล่ะคะ เอาผักเน่าๆมาทำอาหารให้ลูกค้า เอาน้ำมันจากท่อระบายมาทำอาหาร คุณเคยกินไหมคะ ว่าของพวกนี้เนี่ยมันมีผลต่อร่างกายลูกค้า อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกจะแจ้งจับฉัน พอดีเลยค่ะ ฉันก็จะแจ้งความจับคุณเหมือนกัน
ไอ้ปล่อยฉันไม่จริง
ทำอะไรไว้ก็ได้รับแบบนั้น เชิญคุณเนี่ยไปชดใช้กรรมต่อในคุกเลยนะ
ลุกไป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 